เอาไปต้มได้
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 กันยายน 63 นะครับ วันหยุด สงกรานต์ สวัสดีเช้าวันที่เมื่อคืนนี้ฝนตก ขึ้นมานิดหน่อยนะครับนี่ครับทำให้แตงก็ เย็นได้ สักวันสองวันนะครับ เพราะว่าดินก็ ซับน้ำตกอยู่ประมาณสัก20 นาที ครับ นี่ วันนี้มาที่สวน นะครับบ้านสวนแม่วลีเหมือนเดิมมาดูแปลงข้าวโพดครับแม่ วลีกำลัง จัดการ
เอาแอออก
เอาแอ้นะครับ ออกจากต้น
เรียกแอออก
ข้าวโพด
เพราะว่ามันจะ
หรือว่าลูกมันนะครับถ้ามันจะไปแย่ง การเจริญเติบโตของฝัก
ทำให้ฟักมันไม่โต ค่ะ
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะจะทำให้มันไม่โตนะเนี่ยมันรีบ
ทำให้ฟักข้าวโพดที่เรา
เนี่ยเองจะต้องเหลือไว้เฉพาะ ที่มันจะเป็นเนี่ย
ต้องการนะครับรีบนะครับนี่
อย่างอันนี้มันเล็กนะเนี่ยมันอย่างนี้โอเคเนี่ย
เพราะมันต้นหนึ่งมันก็จะออก
เยอะพอเยอะ
ตามช่อนะครับนี่ครับ หลายฝักนะครับแต่ที่จะ โตเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ ต้นละฝักสองฝักเท่านั้นแหละครับข้าวโพด
ต้องเอาออก
โดยหลักๆแล้วจะมีแค่ฝักเดียวนะแม่ ต่อต้นนะครับ
แต่ถ้าสมบูรณ์มันได้สองฟักอยู่
ถ้าต้นไหนสมบูรณ์ก็จะเป็นสองฝักเหมือนอย่างนี้นะครับนี่ครับ ตัวอย่างนี่สองฝัก
ต้องเอาออก
ที่เหลือก็จะไอ้นี่ครับ
นี่นะ
ข้าวโพดก็ได้ฝนครับน่าจะได้กินเต็มเม็ดเต็ม
โคตรหวาน
หนวกอยู่เป็นข้าวโพดอะไรแม่
ข้าวโพดหวานค่ะ
ข้าวโพดหวานนะครับ
ไม่ใช่ซุปเปอร์นะ
ไม่ใช่ซุปเปอร์แต่เป็นข้าวโพดหวานเดี๋ยว
ข้าวโพดหวาน
วันที่เก็บผลผลิตเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ชาติเป็นยังไงนี่ครับ ข้าวโพดแม่ก็ปลูกประมาณสัก พื้นที่ก็งานหนึ่งครับ
งาน ปลูกบ่อนมันอย่างละนิดละหน่อยละนิดละเยอะ
ปลูกผสมผสานนะครับสวนฝั่งนี้ก็เป็นข้าวโพดที่ผมเคยอัปเดตนั่นแหละครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแตงนะครับ เช้าวันนี้ก็สดชื่นขึ้นมาหน่อยครับแตงที่ผมถ่ายเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้ฝนตกครับนี่ ลูกก็ใสขึ้นมาครับ ใบก็ เช้าๆก็สดชื่นอย่างนี้แหละครับแล้วช่วงบ่ายค่อยว่ากันอีกที นี่ครับแม่
บ่ายมันจะถูกแดด
ก็จะหักออก แอ้มันนี้ก็เอาไป ต้มจิ้ม
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกไปเกะไปผัดก็ได้
น้ำพริกได้นะครับ ลูกข้าวโพดนะครับเรียก
เขาเรียกลูกข้าวโพดเขาเรียกแอมัน
แอ้มันนะครับบ้านภาษาบ้านนี่ครับ
แล้วเราต้องมานั่งหักให้พ่อช่วย
นี่ฮะ
เนี่ยต้องเอาออกไม่งั้น
นี่ครับความสมบูรณ์ของมันก็จะออกอย่างนี้แหละครับ
ถ้ามันยังไม่โตก็ต้องเอาออกเนี่ย ต้องให้มันหน่อยเนี่ยอันที่สมบูรณ์นี่คือพวกเนี้ย
ในที่สมบูรณ์ก็จะมี
เนี่ย
นี่ฮะนี่ครับที่แม่บอกจะมี หนวดมีไหมออกมานะครับ
ไหมมัน
ภาษาบ้านๆก็ หมอยข้าวโพดนะครับออกมาเพื่อที่จะรอรับ เกสรนะครับที่ร่วงลงมาจากช่อดอก
เนี่ย
ก็ติด
เลี้ยงหายเลย
นี่ฮะ
มันงามเกินตัวนี้
นี่ก็คือความรู้อีก
อันนี้ปุ๋ยเด่น
อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนปลูกข้าวโพดนะครับ
ปุ๋ยเด่นแตงโมไงมันเลยงาม
พื้นที่ตรงนี้ก็
แตงโมเยอะ
ปลูกแตงโม นะครับแล้วก็ลงขี้ไก่ไว้ตั้งแต่ช่วงปลูกมันและปุ๋ยที่ใส่แตงโมก็ยังอยู่นะครับ ปุ๋ย หมักธรรมชาตินะครับนี่ครับ วันนี้มาดูข้าวโพดก่อนนะครับเกสรข้าวโพดก็ ร่วง
อันนี้มันไม่สมบูรณ์เนี่ยก็เอา
แม่ทำนะครับ
อันนั้นใส่มัน
เก็บมาฝากเช้านี้นะครับ นี่ขายได้นะครับไอ
เอ็น
แอนี่ก็ขายได้นะครับ เป็นฝักอ่อนของข้าวโพดเอาไป
มันเยอะหนา
ผัดไป ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับหรือเอาไปผัด นะครับ น้ำมันหอยผัด อะไรได้หมดแล้วครับ
เนี่ยมันเยอะ
นี่ ความสมบูรณ์ของต้นข้าวโพดครับทำให้ลูกมันออกเยอะนะครับ ก่อนที่มันจะไปดูเลี้ยงฝักนะครับลูกมันก็จะเยอะอยู่ มีเวลาก็มาถอนได้นะครับนี่ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดแปลงใหญ่ก็ เราก็ปล่อยนะครับ เพราะว่ามันดูแลไม่ได้แล้วครับถ้าปลูกเป็น5 ไร่ 10 ไร่ขึ้นมา นี่เป็นข้าวโพดพันธุ์หวานนะครับ
อันนี้ข้าวโพดกินไม่ใช่ข้าวโพด
โพดเอามาต้ม นะครับต้มกินข้าวโพดหวานนู่นครับ ละอองเกสรร่วงละ เดี๋ยวพาไปดูแม่ ต่อดอก ฟักทองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับมาตรงแปลงฟักทองนะครับประมาณสักพื้นที่ก็ ไม่กี่ตารางวา ที่แม่ลงฟักทอง ผลผลิตแม่จะมาทุกเช้านะครับ เพื่อมา
มาผสมดอกให้เขา
ต่อ มาทำไมแม่
ผสมเกสรให้
อ๋อ
แมลง ผึ้งก็มีแต่ ถ้าเราผสมเองเราจะได้ผลกว่า
แม่จะมาตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับ มาผสมเกสรให้ฟักทองนะครับ นี่ครับ
แต่วันนี้สายไปหน่อย ดอกฟักทองโดน
นี่
ดอกตัวผู้น่ะโดนพวกแมงกินน่ะ ต้องเลือกดอกที่สมบูรณ์ที่ไม่
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่แม่จะเด็ดดอกตัวผู้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มา
นี่ตัวเมีย
นี่ดอกตัวเมียนะครับ มาแหย่จุ่มเข้าไปแบบนั้นนะครับ
นี่ก็ต้อง เนี่ยอันนี้ดอกไม่สวย
นี่ฮะ ดอก
เนี่ยตัวผู้น่ะ
ครับพอบานปุ๊บ
เพราะว่าเรามาสาย
ดอกพอบานปุ๊บนะครับ
ต้องช่วงประมาณ6 โมงอ่ะพอดี
เขาก็จะ
แม่ว่าจะผสมตอนเช้าเลย เราต้องหา เกสรตัวผู้มาค่ะ
นี่นะครับพอดอกตัวผู้บานปุ๊บนะครับแมลงก็เตรียมจะมากินเลยนะเพราะว่าดอกตัวผู้จะมี กลิ่นหอมนะครับ ไม่เหมือนดอกตัวเมีย
มาเร็วมาก นี่อันนี้พอดีนี่ ต้องดอกตัวผู้ที่สมบูรณ์แบบนี้
นี่ครับแม่เด็ดมา นี่ครับนี่
เนี่ยค่ะ ต้องไม่มีรอยแมลงเนี่ยนี่สมบูรณ์เต็มที่
อ๋อนี่ครับ ครับผม
เดี๋ยว
แล้วก็เอามา
ทำ
จุ่มที่เกสรดอกตัวเมียนะครับ
มันจะร่วงลง
นี่ครับ แบบนี้นะครับถึงจะ
ติดลูก
ติดลูก คือถ้าปล่อยให้ธรรมชาติ
มันก็ติดน้อยติดแต่มันติดน้อยแต่นั้นมี
พึ่งพาธรรมชาติเองนะครับ ก็คือแมลงเนี่ยมันก็จะติดน้อยนะครับ
นี่อีก วันนี้ตัวเมียไม่ค่อยมีเยอะ เพราะมันออกไปเยอะแล้ว
เพราะว่านี่นะครับก็ติดลูกให้เห็น หลายลูกแล้วครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็รอยผสมไปแล้วนะครับนี่ ติดนะครับไม่ร่วงถ้าลูกขนาดนี้แล้วนี่ ผ่านแน่นอนครับ ไม่มีเน่าถ้าลูกอย่างนี้นะครับ
แต่บางลูกมันผสมแล้วมันไม่ดอกตัวผู้ไม่สมบูรณ์มันก็จะ เหี่ยวเหลืองอย่างตรงนั้นน่ะ
ครับบางทีมันก็มีไม่ติดบ้าง
ดอกตัวผู้แล้วต้องเลือก
แต่
ให้ได้
80-90% นะครับ
ติด
มันจะติดนะครับดีกว่าที่เราปล่อยให้ธรรมชาติผสมนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ก็ติดนะครับ
แต่ต้องมาช่วงเช้าที่
อย่างงู้นครับธรรมชาติผสมครับไม่ติดครับนี่ครับ มันก็จะเน่าเหลืองไปแบบนั้นนะครับ
อันนั้นคือพวกบางวันแม่ไปวัดไม่ได้มา
อันนี้ติดครับ คือบางวันแม่
เช้า
ไม่ได้มาตอนเช้า
ไม่ต้องปล่อยอ่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูทางนี้ ก็ผสมผสานนะครับมีแตงไทยด้วย นี่ครับ นี่หนึ่งลูก อันนี้ก็ติดแน่นอนครับ ทองไม่กี่กอนะครับนี่ เห็นหลายลูกเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีแตงผสมอยู่ด้วย นี่ครับลูกใหญ่
แรกๆตัวผู้ดอกตัวผู้ยังไม่ออก
ๆครับ
ตัวเมียออกก่อน
นี่
แม่ก็ไปเอาดอกเกสรเก่าที่ว่าปลูกทิ้งไว้เก่าน่ะ
นี่ครับ ครับ
ตัวผู้มาผสมโอ้ติด ยังว่าเออ
นี่ครับ
เขาที่บอกว่าให้ปลูกไว้หลายๆไม่เห็น
คือฟักทองนะครับ เกสรตัวผู้จะออกก่อนนะครับ ถึงจะมาถึง เกสรตัวเมียที่มีลูกติดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้แน่นอนนะครับ นี่รอยฝนตกเมื่อวานเย็นนะครับน้ำขัง คือฟักทองไม่ต้องลองก็ได้นะครับ นี่ส่วนนี้ไม่ใช่ฟักทองครับ แตงได้ฝนแล้วครับ มาดูสดชื่นนะฮะ นี่ครับ แม่วารีก็จะมาเดิน สำรวจทุกเช้านะครับ เพื่อที่จะเอาเกสรผสมนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดปุ๊บนะครับแมลงบางทีผึ้งหรือแมลงมาผสมให้นะครับ มันจะไม่ เขาจะไม่ได้เลือกดอกที่สมบูรณ์ไป และส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยไปดมดอกตัวเมียนะครับ เพราะว่าดอกตัวเมีย จะไม่มีกลิ่น หอมชวนนะครับเนี่ยครับทำให้เหลืองตายก็มีครับอย่างนี้ครับ ลูกก็ไม่สมบูรณ์ก็จะเหลือง เหี่ยว แต่ถ้าอันไหนที่สมบูรณ์ครับนี่ ติดครับนี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับผม ก็เป็นสิ่งที่ ชาวสวนนะครับ ต้องทำนะครับ ถึงจะได้ผลผลิต มากขึ้น ปลูกจำนวนมาก
ดอกตัวเมียมันหมดแล้ว
ก็มีเวลานะครับ ทุกเช้าทุกเช้า ทำนะครับนี่ครับ
ต้องมาดู
นี่ก็น่าจะติดเยอะแล้วครับ
บ่อย
ต้องมาสังเกตนะครับ เพราะว่าใบก็เยอะ ดอกตัวเมียมันก็จะ ซ่อนอยู่บ้างอะไรบ้างนะครับ ถามว่าดอกตัวผู้ออกมาเยอะไหมเยอะนะครับ แต่ก็ต้องคัดนะครับ คัดดูด้วย เทคนิคอีกอย่างของฟักทองนะครับ เวลาที่เขาแตกยอดมานะครับ ก็พยายาม ตัดยอดให้เขาแตกกิ่งแขนงไปนะครับ ก็จะเพิ่ม นี่นะฮะช่อ นี่สวยๆเลยครับ ก็เช้านี้เก็บมาฝากที่บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานตอนเย็นตอนมืดๆนะครับ ก็ทำให้ที่สวนชุ่มชื่นขึ้นมา แตงโมก็นู่นนะครับ แม่ก็ได้ ชื่นใจขึ้นมาหน่อย ที่เห็นแตงโม สดชื่นขึ้นมานะครับ
หน้าเราต้องคราวต่อไปต้อง สามหยดหรอมั้ง เอ๊ะก็จะลองปลูก
แม่จะไม่ยอมนะครับ แม่บอกว่าจะลองปลูกอีก แล้วใส่น้ำหยด โอเคครับ เช้านี้ก็อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ